อ่ะเริ่มเลยครับ
อิติปิโสใช่ไหมคะ
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเด้อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายโกปัจจตังเวทิตาโกวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโก เอหิปัสสิโกโอปนายโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโต สังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอา ปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยนิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโย ปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโน สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิตังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ หุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันเตติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ โอจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสายุคานิอาตาปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกหากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโย หิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอาปุริสาภุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ อิทังโนยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโย ขอเดชะทั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร ขอให้ได้ส่วนบุญกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันมีพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่นามพระธรณีพระเพลิงพระไพร พระแม่โพธิ์ศพพระแม่คงคาตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้รับความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ที่ได้รับความสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงได้รับอนุโมทนากุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญกันแล้วในวันนี้จงทุกคนทุกตนเถิดสาธุสาธุสาธุ คุณโยม
อนุโมทนาสาธุนะคะแม่แม่ป้า
เสก มาเลย
สวัสดีค่ะ
ทุกท่านเลยสวัสดีค่ะ
อาจารย์หนึ่งไม่อยู่เหรอวันนี้
หนึ่งอยู่ค่ะแต่ว่าเพิ่งได้พัก
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาแล้วนะ อาจารย์มาตามคำมั่นสัญญาแล้ว
อ๋อสาธุค่ะพระอาจารย์วัดอะไรนะคะ
วัดมะขาม
วัดมะขาม
พุทธาราม
ศรีสะเกษนะคะ
ใช่ที่มารอบก่อนนู้นที่อาจารย์หนึ่งออกมาต้อนรับ
อ๋ออ๋อที่เจอที่วัดมะขาม
จะไม่มาหาปู่มั่งบ่
อ๋อสาธุเดี๋ยวมีโอกาสไปค่ะพระอาจารย์
เสร็ จหรือยังที่สร้างอยู่
ใกล้เสร็จแล้วค่ะเมื่อวานเขาส่งมาขัดสี รอขึ้นเงาแล้วก็เดี๋ยว
มีพานไหมเดี๋ยวจะช่วย
อ๋อสาธุค่ะพระอาจารย์
อ้าวเสร็จแล้วลุก
สาธุสาธุค่ะพระอาจารย์
พามาดู
ร่วมบุญกับอาจารย์หนึ่งกับอาจารย์เจด้วย
เดี๋ยว
สาธุค่ะสาธุวันนี้ก็โชคดีนะฟ้าฝนเป็นใจ
ใช่ครับ
ปกตินั่งไม่ได้ค่ะ
ตอนเดินทางมาระหว่างทางฝนตก
ฝนตกตลอดทางเลยนะคะอาจารย์เจยังคิดว่า
อ๋อ
เดี๋ยว
ตอนแรกมีตั้งเขาแล้วด้วยนะ
จะบอกปู่ว่าอย่าเพิ่งตกนะ
จะมารับ
จ้ะ
ศรัทธาบูชา
เสร็จแล้วนะทุกคนนะก็ได้สวดมนต์เสร็จแล้วก็ขอให้ทุกคนได้รับโชครับลาภนะคะใครที่กดติดตาม
เดี๋ยวใครมี ทักมาด้วยนะ
หรือว่าใครที่ได้ติดตามรับชมคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมปรารถนา คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองร่ำรวยร่ำรวย มีความสุขกันทุกทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ